ชนะ
โอ้ยตัวนี้นี่ก็เป็นมวยด่านตั้งมายุครุ่นพี่ใครชนะพระหัตถ์เล็กนี่ก็ทะลุเลย
ครับ
รุ่นนั้นใครที่ชนะพระหัตถ์เล็กได้นี่ คือขึ้นเป็นยอดมวยหมด
ครับครับ
แล้วช่วงที่มึงต่อยดัง ๆ เลยเนี่ยค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
220,000ครับ
ต่อยกับใคร220,000
ต่อยกับพี่เชียนฉมวกเพชรห้าพลัง
อ๋อแพ้ชนะ
แพ้คะแนนแก
มึงต่อยกับฉมวกเพชรกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
แพ้ครั้งชนะครั้ง
แพ้สองครั้งเลยพี่
อ๋อ <laughs> เออฉมวกเพชรฉมวกเพชรเพราะเป็นมวย
ครับ
มันเป็นมวยต่อยยากนะไอ้อย่างพี่
ครับ
ไอ้ครั้งแรกแพ้แบบไม่น่าแพ้เราลดน้ำหนักเยอะ
ครับ
แต่ไอ้สองครั้งหลังเนี่ยคือมาต่อย108
ครับ
108แล้วก็มา117ป่ะนะสองครั้งหลังเราก็เตะขาดเราก็เลยไม่ได้ต่อยกันต่อยกับฉมวกเพชร220,000
ครับ ครั้งเดียวฮะ
แล้วนอกนั้นก็ราคาแสนกว่าบาท
ก็ยืนแสนก็ยืนแสนกว่าบาท160,000 180,000ประมาณเนี้ยพี่ครับ
แล้วเรื่องส่วนแบ่ง
ก็หัวหน้าค่ายผมแบ่งช่วงนั้นผมจะได้60-40
อ๋อ
60-40
ใครคนรับเสเมธีหรือหัวหน้าค่ายสอเกียรติศักดิ์
หัวหน้าค่ายสอเกียรติศักดิ์ครับ
อ๋อหัวหน้าค่ายสอเกียรติศักดิ์ของสอธรรมรังสีนี่คือใช้สีเสื้ออย่างเดียว
ครับ สีเสื้อ
แล้วก็ดูแลบำรุงอะไรเรา
ครับสปอนเซอร์ครับท่านพลตรีเมธีเนี่ยเขาจะเป็นสปอนเซอร์ให้อยากได้อะไรก็จะให้ทิปเหมือนให้ทิปอย่างเดียวพี่มาศเขาจะบำรุงดูแลเขาจะให้อย่างเดียว เสมีแต่ให้ครับในพลเมธีนี่มีแต่ให้ครับ